เขาบอกว่าแบบพอเดินไปส่งไม่ถึงสิบห้านาทีอะพี่น้อยกว่านี้อะก็จะเจอแบบว่าตาถลนบ้างมือหลุดบ้างแบบกระดูกกรอบแกรบกรอบแกรบบ้างอะพี่แบบ
โอ้ ว้าย
เป็นใครเขาก็แบบกลัวใช่ไหมพี่
เออ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์ สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้กับ เบื่อคอนเซปต์นี้ไหมจริงๆเราเปลี่ยนเอาก็ได้นะเพราะเดี๋ยวคุณผู้ชมก็คงจะแบบว่าเออกอข้ามอะไรไปงี้ไปเอาว่าวันนี้ไอ้พวกสลัดผักทั้งหลายวันนี้อยู่ในคลิปเล่าเรื่องผีใครอยากจะมาแชร์เล่าเรื่องผีนะเมลด้านล่างเนี้ยแปะอยู่ส่งมันมาเยอะๆแล้วกันเดี๋ยวติดต่อกันไปเองโอเคป่ะเฮ้ยพวกมึงอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> อ่ะยังไงก็สวัสดีเป็นทางการอีกรอบแล้วกันนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้อาจจะอยู่หยาบไปนิดนึงเราอาจจะต้อง soft ลงหน่อยนะเด็กๆช่องเราก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมวันนี้เล่าเรื่องผีนะครับอยู่กับผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเล่าเรื่องได้หลอนมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้นี่คนส่งมาไม่เยอะนะครับแต่ก็ได้คัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมั่นใจเลยว่าเรื่องที่เขาเตรียมเตรียมกันมาเนี่ยจะต้องหลอนอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเพื่อการรอช้าเดี๋ยวเราไปเข้าคลิปกันดีกว่านะครับก่อนเข้าคลิปรบกวนมึงกำหมัดหนึ่งหมัดนะคุณผู้ชมกำหมัดเลยนะแล้วเอาหมัดเนี่ยไปต่อยที่ด้านซ้ายของเมาส์โดยการเลื่อนเมาส์ไปอยู่ที่ปุ่มกดไลค์แล้วกระทืบเปาะเปาะเปาะให้กูนิดนึงนะคุณผู้ชมขอบคุณมากครับผมขอแบบดีๆไม่ให้ขอแบบเถื่อนๆแล้วกันนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมกันเลยครับผม ปุ๊บ อ่ะสวัสดีหนูๆทางบ้านด้วยนะลูกอ่ะแนะนำตัวหน่อยนะคุณผู้ชมทางบ้านสัปดาห์นี้ชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะชื่อแป้งค่ะอายุสิบเจ็ด
โอ้ยสิบเจ็ดวายไม่กล้าเล่นด้วยเลย <laughs> กลัวติดคุกจังเลยหยอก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 ขำอะไรเลยทุบหน้าเลยดิ <laughs> น้องแป้งครับวันนี้เตรียมมากี่เรื่องครับลูก
เตรียมมาสามเรื่องค่ะ
โอเคพี่ถามอย่างนี้ทั้งสามเรื่องเลยเกิดขึ้นกับเราหมดเลยปะ
ใช่ค่ะพี่เกิดขึ้นกับหนูแล้วก็รวมถึงเพื่อนด้วย
โอเคมาเริ่มเรื่องแรกเลยลูกเรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
ผีข้างเซเว่นค่ะหนูไปทำงานอยู่ในเซเว่นค่ะแถวพระรามสองก็ทำงานกะบ่ายเข้าเที่ยงแต่ว่าเลิกสี่โมงเอ้ยเลิกสี่ทุ่ม
อืม สี่โมงสี่อ่ะสี่ทุ่ม
ก็วันนั้นก็แบบปกติก็จะขี่รถไปทำงานเป็นปกติเลยแต่ว่าวันนั้นก็คือเหมือนอินดี้เกินเดินไปทำงานแล้วก็กะว่าจะเดินกลับโอเคเราเก็บของเรียบร้อยก็คือพี่ในเซเว่นทำมาได้เดือนสองเดือนพี่ในเซเว่นเขาแบบว่ารู้ว่าไม่กลัวผีเขาก็เลยแซวว่าแบบระวังนะแป้งระวังผีนะระวังผีมาเจอนะอะไรอย่างเงี้ยเดินกลับบ้านไอเราก็เลยพูดว่าก็มาเถอะก็ขอให้มา แต่อย่ามาแบบเละๆนะ
แล้ว แล้วตัวเราเนี่ยกลัวผีไหมเอาจริงๆแบบลึกๆเลยยอมรับกับตัวกลัวไหม
ตอนนี้กลัวค่ะตอนนั้นไม่กลัวใช่พี่ตอนนั้นไม่กลัวเลยไอเราก็เลยแซวกลับไปแบบนั้นว่าเออก็ขอให้มาตรวจตัวอะไรเสร็จก็หัวเราะคิกคักคิกคักก็เดินออกจากร้าน
ตอนนี้กลัวแต่ตอนนั้นไม่กลัว อืม
ทีนี้มันก็ไม่เชิงว่าอยู่ข้างเซเว่นนะพี่แต่มันเป็นหัวโค้งอะที่แบบว่าตอนกลางคืนอะจะไม่มีคนเดินเลยพี่ตรงนั้นจะเป็นแบบว่าเขาจะเอาหมามาทิ้งแบบเลี้ยงไม่ไหวก็เอาหมามาทิ้งอะพี่ปกติก็จะเป็นคนที่เล่นกับหมา ก็เดินไปข้างเซเว่นอีกแล้วก็เดินไปตรงหัวโค้งพอดีก็หมามันก็เดินมาตามเราละ
ไปเล่น
แบบไอเราก็นึกว่าหมาอยากเล่นด้วยแต่เปล่าหมามันมาหอนแบบมาเห่ามาหอนแบบเสียงแบบ
อืม อืม
ทั้งสามสี่ตัวพี่เดินลุมหนูก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็คงก็คิดว่าแบบเหมือนแบบเราก็แบบเชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่าในตอนนั้นก็เลยคิดว่าแบบ
อืมอืมอืม ก็
เออ
อ่ะกลางคืนหมามันต้องหอนอยู่แล้ว
ใช่ก็แบบอาจจะมีเสียงแบบจี๊ดจี๊ดเข้าหูมันแล้วมันก็หอนอะไรตามประสาหมานั่นแหละไอเราก็เดินมา
อืมครับ
ปกติตรงนั้นอาจจะไม่มีใครเดินเลยใช่ไหมพี่ก็วันนั้นก็ดันเห็นยายคนหนึ่งอ่ะแกเข็นรถเข็นมาเข็นเข็นของเก่ามาเราก็เลยถามยายว่าให้หนูช่วยไหมยายแกก็เลยบอกเออดีอีหนูช่วยยายหน่อยก็เลยถามแกว่า
อืม อ่า
บ้านแกอยู่ตรงไหนแกบอกว่าบ้านแกอยู่ในซอยใกล้ๆเนี่ยซอยที่หมามีหมาเยอะๆเนี่ยอีหนูเลยบอก
ครับ
ไปยายเดี๋ยวหนูช่วยเข็นก็คือหนูเข็นเข้าไปเข็นช่วยยาย
อืม
แกก็พูดนู่นพูดนี่แกก็ถามว่าหนูเป็นคนที่ไหนหนูก็ตอบว่าเออหนูก็เป็นคนแถวนี้แหละยายก็เลยถามยายว่าปกติอะยายอะเดินเข็นอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมทุกวันหรือเปล่าแกเลยบอกว่าโอ้ยปกติก็แต่ก่อนก็ไม่ใช่หรอกแต่ก่อนก็มีลูกสาวลูกชายโน่นนี่นั่นแกก็เล่าให้ฟังก็อ๋อเขาก็คงไม่ว่างมาช่วยแหละ
อืม
คือพอเข็นไปได้แป๊บๆอะมันจะมีซอยเล็กๆซึ่งตอนหนูไปส่งเดลิหนูไม่เคยเห็นซอยตรงนั้นเลยหนูก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะเราไม่เคยสังเกตเองหรือเปล่าเออเราก็แบบ
ฮะ อ่ะ
น่าจะสะเพร่าแหละมั้งหนูก็เลยแบบเริ่มเอะใจละก็เลยถามยายแกว่ายายบ้านยายอยู่ตรงไหนแกบอกว่าเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยลูกก็คือมันเป็นบ้านนะพี่แต่ว่าเป็นมืดๆอะไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยเป็นบ้านนะพี่
อ่ะ บ้าน คือเราเห็นเราเห็นเป็นดำดำทรงบ้านงี้เหรอฮะ
ใช่พี่เป็นบ้านอะทรงบ้านแบบมืดมืดไม่มีอะไรเลย
บ้านยังไงบ้านทรงไทยสองชั้นหรือบ้านธรรมดา
เป็นบ้านไม้อะพี่บ้านไม้ที่เขาสร้างชั้นเดียวปิดกับสังกะสีอะ
อ๋อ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 
ใช่พี่แล้วมันก็จะแบบว่าเหมือนเราเห็นเงาบันไดอะแล้วก็มีเงาเปลอยู่ข้างล่างอะพี่
อุ้ย
คือเหมือนยกบ้านให้สูงขึ้นแต่ว่ามีเงาเปลอยู่ข้างล่างไอ้เราก็เริ่มคิดแล้วว่าเออ แล้วทำไมมันถึงมีเปลอยู่ข้างล่างเอ๊ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็โอเค
อุ้ยขนลุก เออ
คิดแค่นั้นแล้วก็ไปส่งแล้วก็ทีเนี้ยพี่ก็คือเราเริ่มได้ยินเสียงแว่วๆมาจากข้างหลังอะก็คือมีตะ
ว่า
คนตะโกนเรียกเราอีหนูไปทำอะไรตรงนั้นลูกไปทำอะไรไอ้เราก็แบบเอ๊ะเขาตะโกนเรียกใครวะ
เออ
ไอ้เราก็เลยจะหันไปถามยายว่ายายได้ยินไหมได้ยินเหมือนหนูไหมหันไปไม่เจอยายพี่ไม่เจออะไรเลย
เฮ้ยแล้วรถแล้วรถอ่ะ
ไม่มีรถด้วยพี่คือตอนนั้นอะเหมือนเข็นอากาศมา
เฮ้ย
ก็ถึงได้ว่าทำไมมันเบาอะไรขนาดนั้นแบบก็งงไอ้เราก็เลยหันซ้ายหันขวาก็คือ
เออ
อยู่กลางป่าแล้วพี่มันเป็นป่ารกๆสูงๆอ่ะ
เอ้าแล้วที่เราเดินมาแล้วบอกข้างหน้าเราเป็นที่ว่างๆแล้วก็มีบ้านยกสูงแล้วก็มีเปลอยู่กลายเป็นอะไรอ่ะหรือหายไปเลย
มันก็กลายเป็นต้นไม้อะพี่ต้นไม้เฉยๆเลยอะ
เฮ้ย
เราก็เลยแบบเอ้าเฮ้ยเอ้าแล้วเราที่เดินกับยายเมื่อกี้ที่เดินมาสิบห้านาทีเมื่อกี้
เออ
เราก็เลยทำหน้าเหวอละเราเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มคิดแล้วว่าแบบเชี่ยผีวะเริ่มกลัววิ่งไปหาน้าคนที่เรียกอะไร
อืม อืม
แกก็เลยพาไปส่งที่เซเว่นแกก็เลยแบบว่าให้พี่ที่ร้านอะไปส่งที่บ้านนะไม่ต้องเดินแล้วก็โอเคเราก็ให้พี่ที่ร้านไปส่งที่บ้านพี่ที่ร้านก็เลยบอกว่ารีบสวดมนต์อาบน้ำรีบนอนถ้าใครมาเคาะประตูหรือมาเคาะหน้าต่างไม่ต้องตอบถ้าไม่ใช่พ่อแม่จริงๆวันนั้นหนูก็เลยอาบน้ำนอนแล้วก็คือหยุดงานไปสองวันแล้วก็ไปทำงานใหม่พี่ผู้จัดการเขาก็เลยบอกเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่านั่นน่ะที่แกเห็นยายอ่ะยังดีนะที่ไม่ใช่วันพระใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นวันพระใหญ่แกจะหลอนกว่านี้ผู้จัดการอ่ะเขาเล่าให้ฟังว่ายายคนนั้นน่ะเขาตายในวันพระใหญ่ก็คือโดนรถกระบะชนเข้าป่าไป
อืม โอ
ตอน้ช่วงประมาณตีสองแล้วคนมาพบศพตอนแปดโมงกว่าๆก็คือแกรอดไปถึงโรงพยาบาลได้ชั่วโมงนึงแล้วแกก็ตาย
เออ เฮ้ยจะบอกว่าโดนกระบะชนคนแก่โดนกระบะชนอยู่อย่างนั้นเก้าชั่วโมงไม่ตายอะนะ
ใช่พี่ก็คือตอนแรกอะทุกคนเขาก็นึกว่าแกตายก็จะให้แบบไปชันสูตรศพก่อนว่าแกโดนอะไรแต่ว่าทีเนี้ย
เออ
แกก็เหมือนแบบพูดกระเฮื่อมกระเฮื่อมอะแบบเหมือนคนไม่มีแรงแล้วอะพี่แกก็พูดคำสุดท้ายว่าอะไรไม่รู้แล้วทีเนี้ยแกก็ตายไปเลย
อ่าอ่าแล้ววันพระใหญ่ที่บอกว่าถ้าเจอจะเฮี้ยนหนักแสดงว่าต้องมีคนเคยเจอแล้วคนที่เจอในวันพระใหญ่คือเจอหนักขนาดไหน
ก็ เขาบอกว่าแบบพอเดินไปส่งไม่ถึงสิบห้านาทีอะพี่น้อยกว่านี้อะ ก็จะเจอแบบว่าตาถลนบ้างมือหลุดบ้างแบบกระดูกกรอบแกรบกรอบแกรบบ้างอะพี่แบบ
โอ้ ว้าย
เป็นใครเขาก็แบบกลัวใช่ไหมพี่
เออ เออเออเออ
ไอเราก็เลยแบบเออดีใจแล้วที่เราไม่เจอวันพระใหญ่
เออน่ากลัวว่ะเฮ้ยเดินไปกับใครก็ไม่รู้อ่ะแล้วหันมาทีหายไปเออน่ากลัวว่ะจริงๆอะมันเคยมีเคสเนี้ยเกิดขึ้นที่เชียงใหม่เว้ยเออก็เป็นลักษณะเดียวกันเลยแบบว่าเออคล้ายๆกันคืออย่างของเราอ่ะเดินไปกับยายใช่ป่ะอันนั้นอ่ะเหมือนแบบว่าเดินไปตามที่รีวิวใน Google Map แล้วก็แบบไปโผล่ไหนก็ไม่รู้อ่ะโหแม่งเจออะไรอย่างงี้แล้วขนลุกว่าแม่งโอเคเรื่องแรกถือว่าใช้ได้ไปเรื่องที่สองต่อเลยไหมลูก
อย่าปากมากพี่ มันเป็นชื่อเรื่อง
อะไรนะ
ชื่อเรื่องว่าอย่าปากมาก
อย่าปากมากนึกว่ากูโดนด่าเลยเมื่อกี้ <laughs> อ่ะว่ามาเลยลูก
อันนี้เป็นหลังก่อนจะเกิดเรื่องเซเว่นก็คือตอนหนูปสาม
อืม
ก็ไม่เชื่ออยู่ดีนั่นแหละว่ามีผีก็คือไม่เชื่อตั้งแต่เด็กเลยก็คือเหมือนถูกปลูกฝังมาอย่างนั้นหนูเรียนอยู่ในโรงเรียนเขตของหนเทียนเป็นโรงเรียนหนึ่งที่เป็นโรงเรียนวัดนี่แหละพี่ก็เรียนจนถึงปสามแล้วก็เหมือนโดนรุ่นพี่ปหกอะเขามาเล่าให้ฟังก็แบบเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันเขามาเล่าให้ฟังว่าในพื้นที่โรงเรียนเราอะโรงเรียนวัดเนี่ยทุกที่อะจะเป็นป่าช้า
อืม
ไอเราก็เชื่อนะเพราะว่าที่ที่เรียนอย่างเงี้ยเป็นป่าช้าอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่บางโรงเรียนเนาะแต่ว่าโรงเรียนหนูอะที่หนูเรียนมาในช่วงประถมก็คือใช่เลยตรงนั้นเป็นป่าช้าจริงๆเพราะอาจารย์ที่แบบสอนสังคมเขาก็บอกว่าใช่ตรงนี้มันเป็นป่าช้าเขาไม่โกหกโรงเรียนเขาก็บอกไปเลยซึ่งวันนั้นเป็นวันที่แบบว่าเขาสวดมนต์นะพี่หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นสวดมนต์อะไรที่แบบว่าเขาจะสวดพร้อมกันแบบเอาไปแข่งด้วยอ่ะหนูจำไม่ได้ว่ามันคือบทสวดอะไรอ่ะ
อ่า ฮะ
นั่นแหละพี่ก็คือวันนั้นน่ะสวดมนต์แบบนี้แหละก็นั่งสวดกันไปจนกระทั่งอาจารย์มาสะกิดข้างหลังเพราะว่าหนูจะเป็นคนมาสายเขาก็มาสะกิดหนูเพราะว่าหนูเป็นหัวหน้าเวรหัวหน้าเวรวันนั้นพอดีประมาณวันพุธเขาก็บอกว่าเนี่ยเธออะไป ทำความสะอาดห้องจริยะให้ครูหน่อยไอ้เราก็เลยแบบคิดแล้วว่าอ้าวทำไมต้องห้องจริยะวะเขาก็เลยบอกว่าเออห้องจริยะครูจะเอาเพื่อนพรุ่งนี้เพื่อนต้องมาแข่งก็เวรพวกเธออะทำหน่อยละกัน ไอเราก็เลยแบบโอเคค่ะจารย์เรียนเรียนเรียนจนเสร็จจนถึงเวลาทำเวรชวนเพื่อนมาทำเวรกันหนูก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กห้าวๆพี่ช่วงนั้นก็จะแบบคบเพื่อนผู้ชายสามสี่คนแล้วก็เพื่อนผู้หญิงสองคนที่เกเรเกเรหน่อยก็พากันทำข้างบนเสร็จก็เลยบอกมันว่าไปห้องจริยะกันอาจารย์สั่งเพื่อนมันก็บอกว่าตอนเดินลงแบบเดินลงจากชั้นสี่อะพี่เดินลงมันก็พูด
อืม อ่า
เดินลงจนกว่าจะถึงชั้นสองไหมวิ่งไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกอย่าวิ่งเลยเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวแบบคอหักอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเอ้ยคอหักไม่กลัวกลัวแต่ห้องจริยะก็เลยถามว่าทำไมถึงกลัวห้องจริยะเพื่อนก็บอกว่าไม่รู้หรออยู่โรงเรียนมาห้าปีทำไมถึงไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องกลัวห้องจริยะไอ้เราก็เอ้าก็ปกตินี่หว่าห้องจริยะมันก็แค่ห้องสวดมนต์เฉยๆเพื่อนมันก็เลยเล่าให้ฟังว่าคือห้องจริยะแต่ก่อนเคยเป็นห้องดนตรีไทยก็คือมี
อืม เออ เออ อืม
ครูสอนดนตรีไทยแกแบบว่าแกก็มีแฟนเป็นครูคณิตอยู่ในโรงเรียนเดียวกันแกก็แบบจับได้ว่าครูผู้ชายอ่ะมีกิ๊ก
มีชู้อ่า
ใช่แกก็เลยแบบว่าผูกคอตายในห้องนั้น
อ๋อ
แล้วซึ่งแบบว่าไอ้พวกเสียนพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครูคนไหนกล้าย้ายออกขนาดครูรุ่นใหม่ครูรุ่นเก่าที่เขาอยู่เขาก็ไม่กล้าย้ายออกนะพี่เพื่อนมันก็เล่าได้ถึงตอนนี้แต่ว่าก็คือ
อืม
ข้างบนมีเสียงกืดแบบเสียงลากเก้าอี้อะพี่
เฮ้ย
ไอเราก็เลยแบบ
ครับ
เรียกเพื่อนไปแบบเพื่อนชื่อไอ้แจ็คก็เลยแบบแจ็คไปมึงกับกูขึ้นข้างบนก็เดินขึ้นไปก็ไปดูว่าใครลากเก้าอี้มันจะมีแบบเป็นสองช่วงตึกใช่ไหมพี่เชื่ออาคาร
อืม
หนูไม่พูดชื่ออาคารดีกว่าเพราะถ้าพูดชื่ออาคารไปรู้จักชื่อโรงเรียนแน่ขึ้นไปดูอาคาร
ใช่ใช่ใช่
A กับอาคาร B ก็ขึ้นไปดูมันจะติดกันแยกกันไปดูไปดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บถามว่ามีไหมมันก็บอกไม่มีคนอยู่ก็เลยบอกเออ
อืม
นี่ก็เลยพูดว่าไม่มีคนอยู่เหมือนกันก็เลยลงไปห้องจริยะต่อก็ไปเล่ากันต่อ
อืม
ก็บอกว่าถ้าใครย้ายเสียนหรือใครไปพูดท้าทายแกแกจะมาตามหลอกแกจะให้มาขอขมาแกพวกหนูก็ไม่เชื่อแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าลองปะล่ะไอเราก็เลยแบบทำเวรก่อนไหมแล้วค่อยลองอ่ะไอเราก็
ลองอีกแล้วไอ้คำนี้พาคนชิบหายมาหลายรอบแล้ว
ไอเราก็เลยบอกว่าไปทำเวรทำปุ๊บทำได้แค่ครึ่งเดียวอะพี่กำลังจะเช็ดแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นตู้เก็บ
อืม
เสื้อนางรำของครูเขาอะพี่ไอเราก็กำลังจะเช็ดเพื่อนมันก็บอกแน่จริงก็มาดิแล้วมันก็เตะที่เป็นตู้เก็บเสื้อนางรำอะพี่ดังปาก
เฮ้ย ว้าย
ไอเรากับเพื่อนคนอื่นก็เลยตกใจแบบเฮ้ยไปเตะทำไมเพื่อนมันก็บอกมึงก็ไม่เชื่อ ก็ไม่ใครเชื่อไม่เห็นต้องกลัวเลยครูหาอะไรบ้าบอปัญญาอ่อน
ซ่าซ่าอืม
มันก็แบบ พูดอย่างนี้กันไอเราก็เลยแบบหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าแบบเขาก็เริ่มแบบว่าแสดงอิทธิฤทธิ์ก็คือ
นั่นคือ
การตกกระถางธูปอะพี่ร่วงลงมาโพละแล้วมันแตกก็เลยถามกันว่าเออมีใครแบบทำอะไรร่วงหรือเปล่าเพื่อนก็บอกว่าไม่มีนะก็ไม่ได้ไปเดินชนอะไรก็โอเคไอเราก็อืมไม่เป็นไรกำลังจะเช็ดตู้ต่อทีนี้เริ่มไม่เชื่อแต่เขาก็เริ่มแบบว่าแสดงอิทธิฤทธิ์ต่อก็คือโดยการแบบว่าปรากฏตัวให้เราเห็นเลยต่อหน้าเราเลยแบบเรากำลังเช็ดอยู่แล้วเขาแบบเหมือนเขาว่าสวมชุดของเขาอะพี่เข้าใจใช่ไหมแบบอยู่ๆก็มาเลยอะแบบเอ้าเรายังไม่ทันตั้งตัวแต่เขามาเลยเราก็นึกว่าแบบเราตาฝาดหรือเปล่าเราก็เลยลองขยี้ตาไม่เห็นโอเคนึกว่าเป็นเงาเพื่อนก็เลยแบบเฮ้ยมึงอย่ามายืนบังดิตกใจหมดเลยนึกว่าใครเข้าไปอยู่ในตู้เพื่อนบอกไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้จะเข้าไปอยู่ในตู้ทำไมทีนี้ตู้อะพี่มันล็อกอยู่ใช่ไหมไม่มีใครเปิดได้นอกจากครูนาฏศิลป์ที่เขารับกันต่อต่อต่อมาพี่เขาถึงจะมีกุญแจมาเปิดตู้แต่อยู่ๆวันนั้นก็คือตู้เปิดเองลมพัดแรงมากพวกหนูเริ่มตกใจกันละคนที่ชื่อแจ๊คอะพี่จากตอนแรกที่ไม่เชื่อมันเชื่อแล้วก็คือเชื่อนะบัดนั้นเลยโดยการที่ว่ามันท่องแบบว่าท่องบทสวดอะพี่แล้วก็เหมือนก็คือได้ยินกันทั้งห้องว่าเสียงแก่ๆไม่แก่มากก็ไปประมาณแบบว่าวัยสามสิบกว่าๆสามสิบสามสิบห้าประมาณเนี้ยพี่
เออ อืม อืม
เขาก็แบบท่องตามอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เขาเลยบอกบทสวดที่พวกมึงท่องกันมากูก็ท่องมาก่อนแล้ว
ว้าย
คือตอนนั้นก็คือกระเจิดกระเจิงกันวิ่งกันคนละทิศคนละทางอะพี่
คือได้ยิน ได้ยินเสียงทุกคนเลยเหรอ
ใช่พี่ก็คือพอวิ่งกระเจิดกันได้ตั้งสติได้วิ่งกลับมาหากันแล้วถามว่าได้ยินเหมือนกันไหมเพื่อนบอกว่าได้ยินได้ยินกันทุกคนเลยก็เลยแบบว่าเชื่อมันไม่ใช่แล้วอะก็เลยไปฟ้องอาจารย์กันว่าเออเจออย่างนี้อย่างนี้นะอาจารย์ก็เลยแบบเนี่ยพวกเธอไปลบหลู่เขาทำไมเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆเธอถ้าเธอไม่ลบหลู่อะเธอก็คงไม่โดนหรอกอาจารย์สั่งให้ไปทำอะไรให้ไปทำความสะอาดห้องเฉยๆ
อ๋อ ครับ
เธอไปทำไมไปทำอย่างนี้ทำไมเขาก็พาเราไปขอขมาโดยการไปปักธูปก็มีเพื่อนคนหนึ่งปักธูปไม่ลงพี่
อืม ปักธูปไม่ลง
ก็คือเหมือนอาจารย์เขาหากระถางธูปใช่พี่กระถางธูปแบบมันเป็นทรายทั้งหมดใช่ไหม
เออ
แล้วก็เพื่อนเหมือนปักธูปไปแล้วธูปมันไม่ยอมตั้งอะมันล้มอ่ะอาจารย์ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเขาไม่รับขอคำขอโทษของเธออ่ะเธอจะทำยังไงทีเนี้ยมันก็เลยแบบทำหน้าเสียแล้วพี่มันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันมารำแก้บนให้
เฮ้ย
มันก็พูดว่ามันจะมารำแก้บนมันจะมาเป็นเด็กนาฏศิลป์มันก็พูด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 จนพูดเสร็จมันก็เลยลองปักใหม่ลองไหว้แล้วขอโทษแล้วก็ปักใหม่ก็ปักได้
อื ม
ทีนี้ครูเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นอีกนะแล้วก็บอกว่าให้พากันไปทำบุญก็เลยกะว่าเลิกออกมาแล้วจะไปทำบุญเราก็เลยออกไปที่วัดแล้วให้หลวงตาบอกหลวงตาว่าหลวงตารดน้ำมนต์ให้หน่อยก็คือยังไม่มีใครบอกหลวงตาเลยแต่หลวงตาทักขึ้นมาแล้วว่าเอ็งไปทำอะไรกับครูคนนั้นอีกล่ะ
เฮ้ย
เพื่อนก็เลยบอกว่าหลวงตารู้ได้ไงพวกหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยหลวงตาก็เลยบอกว่าเขาตามมาเนี่ยอยู่ข้างหลังพวกเองพวกหนูก็เลยแบบตามมาได้ไงออกจากโรงเรียนแล้วโรงเรียนกับวัดมันติดกันนะพี่แบบเราก็คิดว่าถ้าออกจากโรงเรียนแล้วอะผีก็คงไม่ตามมาแต่เราคิดผิดก็คือเขาตามมาตั้งแต่อยู่ข้างบนยันมาถึงวัดก็เลยแบบหลวงตาก็บอกเออโยมอย่าทำเขาเลยนะเขายังเด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอกแล้วทีนี้ก็แบบเหมือนเพื่อนคนหนึ่งเขาก็อยู่ๆก็สลบไปเหมือนโดนผีสิงอะพี่แต่มันก็ไม่ได้โดนอะมันก็แค่แบบกลัวจนสลบไปเฉยๆหลวงตาก็เลยแบบว่าพรมน้ำมนต์ให้แล้วก็บอกว่าพวกเองก็อ่ะทำบงทำบุญให้เรียบร้อยพรุ่งนี้มาทำบุญหาพวงมาลงพวงมาลัยมาไหว้เขาแล้วก็อย่ามาทำอย่างนี้อีกก็
อ๋อ อ๋อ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  อืม
วันรุ่งขึ้นก็พวงมาลัยมาไหว้แล้วก็ไปทำบุญที่วัดก็ไม่เจออะไรแล้ว
อืม
ก็โอเคเป็นปกติแต่ก็คือจำไว้เป็นบทเรียนว่าจะไม่ไปยุ่งกับห้องนั้นอีก
อืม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 เข้าใจได้อันนี้พี่ว่ามันน่ากลัวตรงที่มีเสียงแบบสวนกลับมาเอออันนั้นพี่ว่าน่ากลัวไอเหตุการณ์ธูปปักไม่ลงเนี่ยจริงๆพี่ก็เคยมีประสบการณ์นั้นนะเพราะพี่ก็เคยเหมือนแบบแกล้งในสถานที่ที่เขาแบบมีมีเจ้าที่อยู่อะและแบบเหมือนเหมือนเล่นแรงไปอะไรเงี้ยเขาไม่พอใจพี่ก็จะไปจุดธูปขอขมาพี่ก็ปักไม่ลงดินนะเว้ยเอออุ้ยนี่พูดแล้วขนลุกเลยอะเออมัน
ทั้งที่ดินมันใช่ไหมพี่
มันคล้ายๆกันเลยอะอ่ะไปเรื่องสุดท้ายเลยลูกล่อมาสี่สิบนาทีแล้วลูก
เรื่องสุดท้ายค่ะพี่ลูกลุงทรค่ะก็เกริ่นก่อนว่าลุงทรเขาเป็นรุ่นพี่พ่อหนูเป็นเพื่อนพ่อหนูเขาก็มาช่วยพ่อทำงานเขามาอยู่ตอนหนูอายุสิบห้าแบบว่ามาอยู่ได้เดือนสองเดือนเขาก็เหมือนเลี้ยงกุมารเขาเล่นแบบชอบเล่นพระอ่ะพี่
อืม อ๋อ
พวกเล่นพระเล่นของอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาเอาแบบว่าไอ้ไข่เข้ามาในบ้าน
ไอ้ไข่ที่ที่ดังๆที่เขาว่าขออะไรก็ได้อะไรพวกนั้นของฝั่งภาคใต้ปะ
ใช่พี่มันเป็นของภาคใต้แต่ว่าเขาเอามาจากเขมร
เออ
ของมันจะแรงมากๆพี่เหมือนว่าเขาไปให้พระที่เขมรน่ะปลุกเสกให้อีกทีนึงแล้วก็คือลูกเขาตายด้วยอะพี่ก็คือลูกเขาเพิ่งเพิ่งอยู่ในท้องแบบแฟนเขาได้เดือนหนึ่งอะพี่ได้แค่เดือนเดียวแล้วก็คือลูกเขาหลุดออกมาเขาก็เลยเอาไปทำพร้อมกับไอ้ไข่เลย
อืม เอาลูกตัวเองไปทำกุมารทองเหรอ
ใช่พี่อารมณ์เห้มือนเป็นไอ้ไข่นั่นแหละแต่ว่า
โอ ย ไอ้เหี้ย
คือหนูก็เลยแบบว่าเป็นคนที่ จะไม่ค่อยยุ่งกับเขาก็มียุ่งบ้างก็มีเล่นกับเขาบ้างแต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็คือจะไม่ใกล้เขาเลยจะไม่ยุ่งกับเขาเลยก็จะมีแบบว่าตอนกลางคืนก็แบบเหมือนลูกเขาอยากเล่นด้วยเขาก็มาเคาะห้องหนูมาเคาะหน้าต่างหนูซึ่ง ถ้าเป็นปกติอะพี่ถ้าจะเป็นแบบเพื่อนมาหาอะไรเงี้ยมันจะโยนแบบก้อนหินหรือโยนแบบว่าอะไรขึ้นมาให้โดนหน้าต่างดังแป๊ะอย่างเงี้ยหนูก็จะมาเปิดหน้าต่างดูแล้วว่าเอ้ยเพื่อนมาเปล่าวะแต่คราวเนี้ยมันไม่ใช่พี่มันเสียงคนเคาะหน้าต่างอะพี่เคาะแบบเคาะโดนกระจกดังแป๊ะแป๊ะไอเราก็นึกว่าเพื่อนมาวันนี้มันไม่ได้ทักบอกนี่หว่าว่ามันจะมาเราก็เปิดหน้าต่างไปไม่มีไม่ได้ยินเสียงรถหรือไม่เจออะไรเลยเราก็ปิดหน้าต่างเข้ามาแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์
อืม
มันก็แบบว่าเหมือนเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายๆครั้งซ้ำๆวนๆ
อืม
ถ้าไม่เป็นหน้าต่างก็จะเป็นประตูพี่ประตูแบบว่าประตูห้องข้างหน้าหนูจะเป็นคนหนึ่งที่นอนไม่แบบว่าเขาเรียกไงอะพี่ไม่หันหัวเข้าประตูอะแบบว่ามันเป็นทางแบบประตูสองบานแบบอยู่ตรงข้ามกันเลยอะพี่
ครับ
ซึ่งคนในบ้านหนูเขาจะถือว่ามันเป็นทางผีผ่านเริ่มมาแกเริ่มมาอยู่ได้ประมาณห้าเดือนอะพอห้าเดือนแกมาอยู่ เราก็เอาเพื่อนมานอนด้วยวันนั้นก็ขอแม่เพื่อนเรียบร้อยให้เพื่อนมานอนด้วยเพื่อนก็มานอนเพื่อนมานอนได้สองวันนะพี่มันก็โทรคุยกับแฟนมันอยู่จนถึงตีหนึ่งกว่าๆไอ้เราก็นอนเล่นเกมของเราไปแฟนเพื่อนมันก็ทักว่าเฮ้ยเธอหัวไอ้แป้งเหรอไอ้แป้งเอาหน้าม้าโผล่มาทำไมไอ้เราก็เริ่มแบบเอ้าเราก็นั่งเล่นเกมอยู่
อืม
มาเห็นหน้าม้าเราได้ไงเพื่อนเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยแป้งไหนมันนั่งเล่นเกมอยู่นู่น
อืม
ก็เลยถามเห็นอะไรอะเห็นอะไรอะมันก็บอกเห็นหน้าม้าก็เลยเงียบกันไปทั้งห้อง
โอ้ย
แฟนมันก็พูดขึ้นมาว่าแบบครอบครัวเราเป็นครอบครัวทรงนะแบบว่าจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเห็นเป็นแบบเห็นหน้าม้าตรงๆซึ่งตอนนั้นน่ะพี่หนูเสยหน้าม้าขึ้นไปแล้ว
อืม
คือหนูร้อนหนูก็เลยเสยหน้าม้าขึ้นไป
อืม
ก็บอกว่าเห็นหนูอะปัดหน้าม้าลงมาหนูก็เลยแบบบ้าเหรอไม่ใช่ก็เริ่มมองหน้ากับเพื่อนละ
อืม
แล้วก็พากันเปิดประตูแย่งกันเปิดประตูแล้ววิ่งไปหาลุงทรบอกลุงทรลุงทรหนูเจออย่างนี้นะหนูเจออย่างงู้นนะก็คืออารมณ์เหมือนคนพูดไม่รู้เรื่องอะพี่แล้วก็พากันวิ่งลงไปร้องห่มร้องไห้ให้ลุงทรแกก็พูดว่าเออลูกลุงคงไม่อยากไปเล่นด้วยแหละมั้งแกก็เลยเคาะหิ้งข้างบนนะพี่เคาะแบบสามครั้งอะพี่แล้วแกก็บอกลูกแกว่าเอออย่าไปแกล้งพี่เขาพี่เขาจะนอนเราจะเล่นน่ะเราลงมาเล่นข้างล่างออกไปเล่นนอกบ้านก็ได้ไม่มีใครว่าอย่าไปเล่นกับพี่เขาพี่เขาจะนอน
อืม อืม
ทีนี้พวกหนูก็มองหน้ากันแล้วก็ขึ้นมานอนก็คือกลัวมากอะพี่กลัวกันจนอยู่ยันเช้าแล้วก็คือวันนั้นก็คือแม่เปิดประตูขึ้นมาเลยถามว่าทำไมยังอยู่กันเนี่ยขอบตาทำไมดำอย่างนั้นก็เลยเล่าให้แม่ฟังแกก็เลยแบบไล่ลุงถอนไปแล้วแกไม่ได้เอาลูกแกไปด้วยทีนี้มันก็ต้องเป็นหน้าที่หนูที่ขี่เอาไปไว้ที่วัดพี่
อือหื ม
ก็คือเรากลัวเราเจอแบบนี้เราไม่เคยเจอแบบนี้แล้วเรามาต้องมาได้ยินอะไรแบบเนี้ยเราจะเป็นคนที่กลัวมากก็เลยแบบโยนแม่งทิ้งข้างทางแล้วขี่รถไปแบบขี่ไปได้แล้วก็แบบนึกขึ้นได้แวะซื้อธูปตรงร้านค้าพี่แล้วก็จุดบอกว่าอยู่นี่แหละไม่ต้องกลับบ้านไปด้วยนะเพราะที่บ้านเต็มแล้วอยู่กันแค่นี้เต็มแล้วไม่ต้องเข้ามาอยู่ปักธูปเสร็จไหว้แล้วก็ไปเลยเพ่นกลับมาบ้านจากนั้นก็คือไม่เจออะไรแล้วพี่
อืม ก็คือเรื่องจบตั้งแต่เราเอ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 าไปทิ้งเลยว่างั้น
เพราะไม่มี ใช่พี่พอเอาไปทิ้งก็คือไม่เจอเลยหายไปเลย
อืม เอาจริงเรื่องของกุมารทองเนี่ยมันก็พูดยากนะว่าจะให้เชื่อหรือไม่เชื่อแต่ในมุมมองของพี่รู้สึกว่าจากประสบการณ์คนใกล้ตัวที่เขาเลี้ยงกุมารทองที่เขาโดยที่แบบเออเหมือนทางบ้านเลี้ยงแต่เขาไม่รู้ตัวแล้วตอนเด็กๆอ่ะคือมีกุมารทองมาเล่นกับเขาเหมือนเป็นเพื่อนเลยแล้วเขาจำความได้ด้วยนี่ก็เลยแบบอืมอู้แต่ทำไมครอบครัวเองใจเด็ดจังว่าแบบเอาลูกตัวเองมาทำกุมารทองนี่แบบแท้งเสียชีวิตอย่างเงี้ยมันโหมันมันเกินไปว่ะอ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่หนูเตรียมมาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็ถือว่าน่ากลัวพอสมควรแต่สิ่งหนึ่งที่กูโมโหมากคือเสียงมึงกระตุกกระตุกบางทีกูฟังไปกูก็งงเหมือนกันไอเวน
<laughs>
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงานตัดต่อไปปวดหัวกันเองอ่ะไงวันนี้ขอบคุณน้องแป้งสามป่องมากนะลูก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราดูคลิปวันแอร์นะครับครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ ครับอ่ะโอเคคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของน้องแป้งที่เขาเตรียมมานะครับยังไงก็ต้องขออภัยทางคุณผู้ชมจริงนะพอดีเสียงมันกระตุกมากบางทีผมฟังผมยังต้องให้น้องเขาแบบเอ้ยพูดใหม่พูดใหม่ในคลิปหลายรอบมากนะเพราะบางทีฟังอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมให้ทีมงานไปคัดชนนะครับอ่าทำให้มันแบบกระชับกระชับหน่อยละกันคำไหนมันอ๊อกแอะแบบเว้นไปแป๊บนึงแล้วก็ประโยคต่ออะไรอย่างงี้เดี๋ยวทีมงานรบกวนคัดชนให้มันแบบเนียนๆหน่อยละกันนะครับอ่ะคิดว่าเรื่องนี้หลอนไม่หลอนคุณผู้ชมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยละกันนะครับผมถ้าหลอนก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยละกันถ้าไม่หลอนก็กดไลค์กดแชร์กูเหมือนเดิมแค่นั้นแหละฮะ <laughs> แต่สำหรับใครนะครับอยากจะแชร์เรื่องประสบการณ์ผีคิดว่าตัวเองสามารถเล่าได้นะครับผมใต้คลิปนี้มีเมลสำหรับส่งชื่อเรื่องหัวข้อแล้วก็ที่ติดต่อกลับเป็น ไอ ดี ไลน์จะสะดวกที่สุดนะครับผมใครที่ทดสอบผ่านเราก็จะนัดวันอัดแล้วก็เดี๋ยวเรามา on air คลิปกันนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วเพียงเท่านี้เจอกันบ๊ายบาย